รีวิว นี่ กล่อง เค เอฟ ซี Baby Sanders แต่รอบนี้รีวิวแบบเร่งด่วนเนาะรีวิวในรถเลย มีอยู่ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบห้าบวกหนึ่งเนาะเป็นตัวธรรมดาห้าแล้วก็มี secret หนึ่งนี่ secret secret จะเป็นแซนเดอร์ใส่มงกุฎนะ ขอให้ได้ secret เฮ้ย ข้างหลัง warning คำเตือนผลิตนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเอาโปรดอย่านำเข้าปาก เอาอ๋อเก้าขวบเองวะอ่ะ ไม่รู้อะเปิดแล้วกัน นะ สาธุ secret เด้ออู้ก็ก็เปิดเหมือนลาบูบูเลยเนาะนี่ แกะเลยนี่อุ้ย เหมือนลาบูบูเลยอะนี่ แกะออกมาได้แล้ว นี่ แกะก็จะมาเป็นอย่างนี้ เปิด น่าจะมีการ์ดข้างในไหม มี แต่เรายังไม่ดูการ์ดเนาะ เราจะเปิด เฮ้ย กล่องเป็นอย่างนี้ เขียน Baby Sander Collection โอ้ยมัน นี่ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อน แล้วค่อยดูการ์ด แกะ secret สาธุ ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ secret เป็นผู้พันแซนเดอร์ ขี่รถที่เป็นน้องไก่ เจ๋ง ล้อหมุนได้ไหม ไหนเดี๋ยวดูการ์ด อันนี้ชื่อว่า เฮ้ย เป็นแบบ Baby Sander Collection เค เอฟ ซี Baby Laser Baby Sander Collection เค เอฟ ซี แล้วก็มี เค เอฟ ซี มีเหรอโคตรเจ๋งว่ะ มีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหมอื้อหือกลิ่นแหละกลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนหมูเด้งอ่ะเออ ก็นั่งขี่คล้ายๆโกคาร์ทรถทะเบียน เค เอฟ ซี ผู้พัน Baby Sander ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นอย่างนี้ เขียนว่า ชื่อสินค้า Baby Sander ห้ามนำเข้าปากเด็ดขาด โดยรวมก็ เจ็ดสิบเก้า บาทนะ แต่ว่าต้องซื้อ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทก่อน เนาะ ใครอยากลองก็ไปลองได้ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดติดตาม กดแชร์ กดเยอะๆ กดอะไรก็ได้ กดไปเถอะ